สองพฤติกรรมที่คุณทำร้ายผิวหน้าโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง คุณชอบล้างหน้าบ่อยๆ เพราะคิดว่าล้างหน้าบ่อยๆ จะทำให้ผิวสะอาด สอง ขัดถูผิวหน้าแรงๆ เพราะว่าอยากให้ผิวหน้าสะอาด สองอันนี้นะคะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยอาจจะสูญเสียความชุ่มชื้นเกิดริ้วรอยได้เร็วกว่าปกตินั่นเอง แต่หากคุณอยากได้การล้างหน้าที่สะอาดลูกปัดแนะนำว่าให้ใช้เป็นการ double cleanser นะคะ ก็คือล้างหน้าสองรอบ รอบแรกนะคะ เป็นการล้างเครื่องสำอางหรือว่ากันแดดกันน้ำออกก่อน ซึ่งใช้ตัวนี้ได้นะ แล้วครั้งที่สองเนี่ยค่ะ เราก็ล้างอีกรอบนะคะ โดยใช้เวลาสัมผัสหน้านะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องถูแรง แต่ให้เจ้าตัว cleansing หรือ cleanser เนี่ย สัมผัสกับหน้าเนี่ยเกินประมาณ หกสิบ วิทั่วหน้านะคะ ก็เพียงพอนะ แล้วก็ล้างออก เชื่อว่าถ้าคุณทำ double cleansing นะ จะทำให้ผิวหน้าของคุณสะอาด โดยไม่ต้องถูแรงๆ และล้างหน้าบ่อยๆเลยค่ะ